ชุดอาเซียน บ้านเธอบ้านฉัน เราหนึ่งเดียวกัน นิทานเรื่อง เที่ยวทะเล บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ลูกสัตว์เล่นอยู่ในสนาม ลูกกิ้งก่ายักษ์ส่งเสียงมาแต่ไกล พร้อมกับวิ่งถลาเข้ามาหาเพื่อนๆ โคโมโด ลูกสัตว์ร้องทักทายด้วยความดีใจ เธอหายไปไหนมาตั้งหลายวัน คิดถึงจัง ฉันเพิ่งไปเที่ยวทะเลมาจ้ะ โคโมโดยิ้มและเปิดอัลบั้มรูปให้ดู ภาพนี้ฉันถ่ายตอนไปเล่นน้ำที่เกาะลอมบ็อก ท้องฟ้าสีคราม หาดงาม น้ำใสแจ๋วเลย เธอก็เธอก็เลยเล่นน้ำเพลินทั้งวันละสิ ตัวดำปี๋เลย เพื่อนๆเย้า ถ้าเธอได้ไปฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์บ้านฉัน ลองไปเที่ยวเกาะปาลาวันนะ ชายหาดสะอาด ทรายขาวละเอียด เวลาเดินจะรู้สึกนุ่มสบายเท้ามากเลยล่ะ คาราบาวพูด ถ้าเธอได้ไปมาเลเซียบ้านฉัน ลองไปเที่ยวเกาะสิปาดันนะ น้ำใสเหมือนกัน แล้วก็มีเต่าเยอะแยะเลย ใครมาเที่ยวที่นี่ก็จะต้องดำน้ำลงไปดูถ้ำสุสานเต่าใต้ทะเลด้วย มาลายันชวน ถ้าเธอได้ไปสิงคโปร์บ้านฉัน ลองไปเที่ยวเกาะเซนโตซานะ ฉันชอบเล่นก่อปราสาททรายริมทะเล บางทีก็มีงานก่อกองทรายสวยๆให้ดูด้วย ซือจื่อชวน ถ้าเธอได้ไปบรูไนบ้านฉัน ลองไปเที่ยวหาดเมรากังนะ ท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ตกสีสวยมาก นั่งนั่งชมรับลมลมทะเลเย็นสบายจริงๆ ฮารีเมาชวน ถ้าเธอได้ไปเวียดนามบ้านฉัน ลองไปเที่ยวอ่าวฮาลองนะ ล่องเรือสำเภาชมเกาะแก่งกลางทะเล จะมองเห็นวิววิวทิวทัศน์ได้รอบทิศทางเลย เจ้าชวน ถ้าเธอได้ไปกัมพูชาบ้านฉัน ลองไปเที่ยวหาดโอจือเตียวนะ ที่นั่นมีต้นสนสูงๆเรียงเป็นแถวยาว เล่นตู้ฟองคลื่นขาวขาวๆ สนุกที่สุดเลย กูปรีชวน ถ้าเธอได้ไปพม่าบ้านฉัน ลองไปเที่ยวหาดอาปาลีนะ ที่นี่เงียบดี เงียบดี พอหลับตาก็จะได้ยินเสียงคลื่นซัดซูซูพอลืมตาก็จะเห็นมหาสมุทรอินเดียอยู่ลิบๆ จาชวน ถ้าเธอได้ไปประเทศไทยบ้านฉัน ลองไปเที่ยวเกาะพีพีนะ ทะเลใสแจ๋ว มีปลาสวยๆเต็มเลย เด็กๆอย่างเราก็ดำน้ำดูปะการังได้ด้วย ช้างน้อยชวน ส่วนที่ลาวบ้านฉันไม่มีทะเลหรอกนะ แต่มีแม่น้ำโขงและป่าเขาที่สวยงาม ถ้าเธอได้ไปเล่นน้ำก็ก็คงจะชอบใจเหมือนกัน สายน้ำไหลเย็นว่ายเล่นได้ทั้งวันเลยล่ะ ช้างน้อยพูดบอกบอกอย่างภูมิใจก่อนจะพูดเบาๆว่า พอฟังพวกเธอแล้วก็อยากไปเที่ยวทะเลบ้างจัง เพื่อนๆไม่รอช้า ต่างพากันส่งเสียงเซ็งแซ่ชวนช้างน้อยไปเที่ยวทะเลที่บ้านของตนอย่างเต็มใจ ไปเที่ยวบ้านฉันสิ ไปเที่ยวบ้านฉันเถอะ ไปเที่ยวบ้านฉันไหม ไปนะ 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 ไปกันเลย จบแล้ว